รู้จักกันเฉยเลย เอาล่ะเดี๋ยวผมก็จะต้องข้ามน้ำไปเหมือนกันนะครับ โอ้ ท่าน ผมอยากจะบอกว่า เด็กคนที่ผมพามาเจอเนี่ยท่าน เป็นเป็นไข่ที่ท่านให้ผมมานี่แหละเขาเขาเขาเกิดออกมาแล้ว สวัสดีครับผมเลเดินเข้าป่านะครับทุกคนครับในวันนี้ผมแล้วก็ลูกเปียกนะครับนะเดินทาง เข้ามาหา ท่านพญานาคานะครับที่ได้นำอ่า ไข่นะครับมาให้ผมเลี้ยงก็คือ ตอนนี้นะครับ เกิดแล้วนะครับก็เป็นเจ้าเปียกนั่นเองนะครับ เนี่ยเจ้าเปียก โอเคนะทุกคนนะวันนี้จะพาเจ้าเปียกเนี่ยมาหา อ่าต้องบอกว่าคุณพ่อแท้ๆของเขาเลยนะครับแต่ว่าผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไม เขาไม่รับเลี้ยงเองเขาให้ผมรับเลี้ยงทำไมผมไม่เข้าใจเหมือนกันแต่ว่า ทางนี้ทางนั้นเขาให้ผมเลี้ยงแล้วผมก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะก็เลย เอามารับเลี้ยงแล้วก็จะดูแลให้ดีที่สุดแต่ทุกคนตอนนี้ก็คือแบบต้องบอกว่า สองพ่อลูกที่แบบพ่อลูกที่แท้จริงเลยเขายังไม่เจอกันเลยเดี๋ยวจะลองให้เขาเจอกันซะหน่อยดูซิว่าปฏิกิริยาจะเป็นยังไง คิดว่า ไอ้ เจ้าเปียกลูกผมเนี่ยเขา มีววิชาติดตัวอยู่แล้วเขารู้หมดทุกอย่างอยู่แล้วผมคิดว่าอย่างนั้นนะโอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราเดินทางไปกันเลยดีกว่าทุกคนไป โอ้ต้องบอกว่าน้ำแรงมากๆเลยนะต้องบอกว่าท่านพญานาคานะครับ อ่าท่านออกมารอผมแล้วนะไปลูกเปียกลูกลูกเดินไปเลย ด้านหน้านู้น มีคนรอลูกเปียกอยู่ เออเออแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยว ป้าถ่ายคลิปก่อน ตรงนี้ฮะ มันจะมีน้ำเชี่ยวลงมาด้วยนะครับ นี่ฮะ โอ้แรงนะครับทุกคน นี่ลงมาสวยมากทุกคนไหลลงมาตามพวกมอสนี่เลยนะครับ แล้วดูดูดูตรงนั้น ท่านออกมารอแล้วนะครับนั่งอยู่ตรงนั้น เจอกันไหมทุกคน เจอกันหรือเปล่านะครับเจอกันไหมครับทุกคน อ่าเดี๋ยว ลูกเปียกไป ไปลูก ลูก หวัดหวัดดีคนดูก่อนเร็ว บัดปนมมืออ่าหวัดดีครับพูดดิ โอเคไป ครับผม เออเขารอเขารออยู่แล้ว เปียก เดี๋ยวป๊าป๊าถามก่อน เปียกพอรู้ไหมว่าเนี่ยคือใคร ไม่รู้ มาเดี๋ยวป๊าเดี๋ยวเปียกไปดูใกล้ๆก่อนเผื่อเปียกรู้ ท่าน สวัสดีครับ ท่าน เดี๋ยวเขาไปคุยใกล้ๆกับใกล้ๆเขาก่อนเปียกเดินเดินช้าๆหน่อยนะ ดูดูด้วยน้ำลึกเดี๋ยวจม เขาออกมารอแล้วนะครับ ผมคิดว่าถ้าเปียกเข้าไปใกล้ๆแล้วเนี่ยเปียกน่าจะ คุ้นชินนะ เพราะว่าถ้าเป็นป๊าป๊าที่แท้จริงของเขาเองโอ้ย รู้จักกันเฉยเลย เอาล่ะเดี๋ยวผมก็จะต้องข้ามน้ำไปเหมือนกันนะครับ โอ้ เหลือเชื่อนะเจ้าเปียกมันเดินเข้าไปได้ไงไม่รู้นะ เป็นไงบ้างครับท่าน ไม่เจอกันนานสบายดีไหม โอ้เสียงน้ำดังมาก เดี๋ยวให้เจ้าเปียกสื่อสารกับป๊าป๊าเขาก่อนนะครับเดี๋ยวยังไงค่อยชวนเขามาที่นี่ โอ้วันนั้นท่านเขาเดินเข้าไปตรงนี้เลยนะ แต่ตอนนี้น้ำแรงมากนะครับ โอ้น้ำแรงอย่างนี้เขาก็ยังอยู่นะพี่พี่ เดี๋ยวลองเช็คก่อนนะครับว่าน้ำตรงไหนมันลึกบ้างนะครับ เดี๋ยวยังไงจะต้องให้เจ้าเปียกเนี่ยเดินลองอย่างระมัดระวังโอ้โห ลึกลึกมากตรงนี้ลึก อย่างลึกอ่ะ โอ้ลึกทุกคน ท่านท่านรบกวนมานั่งคุยกันตรงนี้ได้ไหม ท่านท่านมาที่นี่ได้ไหมน้ำมันเสียงดังมากเลย ท่านท่านเดินมานี่ดีกว่า ก็ผมบอกให้ท่านเขามานั่งคุยที่นี่ทุกคนเพราะว่าน้ำเสียงดัง โอ้ยเปียกระวังระวังระวัง เดินมาละ เปียกลูก ก็ นี่ฮะเดี๋ยวเข้าไปนะครับแล้วก็ เข้าไปถามถ่ายนะครับ อ่าผมจะเพื่อเป็นการให้เกียรติเขาผมจะไม่เข้าไปเอากล้องเนี่ยถ่ายใกล้ๆหน้าเขาอ่าอยากให้พี่ๆเนี่ยได้ยินเสียงเขาก็ยังดีนะครับโอเคเดี๋ยวจะมาฟังเสียงเขากันถ้าคุยไกลๆเลยก็คือไม่ได้ยินไงพี่ อ่าเสียงน้ำดังเดี๋ยวเอากล้องเข้าไปใกล้ๆเขาเพื่อเป็นการให้เกียรติเขานะผมจะไม่เข้าไปถ่ายใกล้ๆ ตรงหน้าเขานะครับทุกคนเข้าใจเข้าใจ ตามผมนะครับทุกคนนะเข้าใจนะ เป็นไงบ้างท่านสบายดีไหม
สบายดี แล้วไอ้เปียก ลูกของเองอ่ะ แล้วไอ้เปียกลูกของเองอ่ะ
ก็คนนี้แหละครับท่านแล้วโอ้โหไม่เจอท่านนานเลยนะตั้งแต่ให้ไข่ผมมา ท่านท่านก็สบายดีใช่ไหม
สบายดี
ส่วนเนี้ยผมจะบอกว่า เจ้าเปียกเนี่ยน่ารักมากเลยท่านผมเลี้ยงมาโคตรดีเลยอ่ะ ช่วยอะไรผมได้เยอะเลยท่าน แล้ว แม่เขาถามหาบ้างไหม
ก็ถามหา แต่ว่าไม่เป็นไรหรอก
อ๋อที่ให้ผมมาเพราะว่า ไม่อยากให้เขาเลี้ยงเพราะว่าเขาจะกินไข่ตัวเองครับทุกคน เดี๋ยวผมอ่าลองฟังเขาคุยกับลูกเขากัน นะครับ ท่าน ผมอยากจะบอกว่า เด็กคนที่ผมพามาเจอเนี่ยท่าน เป็นเป็นไข่ที่ท่านให้ผมมานี่แหละเขาเขาเขาเกิดออกมาแล้ว ท่านลองอธิบายให้ลูกของท่านฟังดู นี่จะเป็นลูกแท้ๆของท่านเลย อันนี้ต้องบอกว่าพวกเขาเหมือนจะรู้ละว่าเป็นพ่อลูกกัน ก็ผมก็อธิบายให้เขาฟังไปเลยนะครับ โอเคทุกคน เปียก เนี่ย พ่อแท้ๆของเองเลยเปียก เนี่ยคือตอนเด็กๆตอนที่เองเป็นไอ้เนี่ย เขาให้พ่อมา เนี่ยเป็นพ่อแท้ๆเองเลย เออแต่ป๊าป๊าเป็นคนเลี้ยงเฉยๆใช่ใช่ป๊าป๊าแท้ๆเลย ก็เนี่ยเขาเขาอยากเขาอยากเห็นเองไงเขาก็เลยอ่าชวนป๊าป๊าเนี่ยพาเองมาดู กอดใหญ่เลยทุกคน เดี๋ยวผมก็จะเข้าไปนั่งคุยกับพวกเขากัน โอ้แต่ว่าหญ้ารกมากๆเลยนะครับ โอ้นี่ต้องระวังงูนะ เดี๋ยวท่านเดินยังไงก็ระวังงูด้วยนะ โหทุกคนน่าเสียดายมากพ่อลูกเขาคุยกันไม่ได้ยินเลยอ่ะ เสียงน้ำดังมากๆเลยนะปกติเขาคุยกันนี่ถ้าไม่มีเสียงน้ำดังเงี้ย ได้ยินเสียงแล้วทุกคน แต่ว่าต้องบอกว่าท่านท่านท่านอ่ะออกมาไกลไม่ได้ทุกคน นะ ท่านออกมาไกลไม่ได้นะครับผมก็เลย อ่าให้ท่านมานั่งอยู่แค่ตรงนี้เองนะครับ ใช่ โอเคทุกคนถ้ามองไม่ชัดยังไงผมขออภัยด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะเข้าไปละ เมื่อกี้ก็เข้าไปนั่งคุยกับท่านท่านบอกว่าต้องเดินทางกลับแล้วทุกคน ก็ได้ออกมาเจอลูกเขาแป๊บๆก็ดีละ แต่จริงๆต้องบอกไว้ก่อนนะพ่อเขา รักลูกมากแต่ว่าทุกคนที่เขาให้ผมเลี้ยงเพราะว่าอะไรทุกคนก็น่าจะรู้นะครับ ที่ให้ผมเลี้ยงเพราะว่าภรรยาของเขานะครับจะกินไข่ของตัวเอง นะครับในตอนตอนตอนนั้นนะ ก็เลยนั่นแหละอย่างที่ผมบอกพ่อเขาก็เลยต้องรีบเอาไข่มาให้มาให้เพื่อนผมลูกหนึ่งแล้วก็ให้ผมลูกหนึ่ง ไปแล้วเจ้าเปียก็กลับไปส่งนะครับ ไปแล้ว เจ้าเปียก็เดินทางไปส่งเฉยๆนะครับทุกคน ส่วนเจ้าเปียกเนี่ยก็จะ กลับมาแล้วนะครับนะ เอ่อเหมือนแกไปส่งป้าป๊าเขา เหมือนเจ้าเจ้าเปียกยังงงอยู่ว่าป้าป๊าคนไหนกันแน่ เปียก กลับมาลูกกลับมา บายบายป๊าป๊าก่อนเร็ว มองชัดหรือเปล่ามั้ยทุกคนนู่นนู่นฮะ เขาล่ำลาลูกชายของเขานะครับ เป็นไงได้เจอบาบาแล้วนะ แต่ว่าต้องบอกว่า โอ้ฝนจะลงเม็ดมาอีกแล้วนะครับ โอเคทุกคน ก็รอดูเขาทำพิธีนะครับแล้วก็หาย เขาจะทำพิธีนะครับเขากลับไปยังอะไรนะ ถ้ำของเขานะครับที่เขาอาศัยอยู่นะครับทุกคนเจอไหม เอาผมก็ซูมให้ดูอย่างชัดๆเลยนะครับ ท่านครับ โชคดีนะครับ เงียบ เงียบ เจ้าเปียกเหมือนเดินไปตามป๊าป๊าเขา เขาบอกว่าป๊าป๊าไปแล้วเหรอ เดี๋ยวนะทุกคนเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆเมื่อกี้มองไม่เห็นเห็นชัดมากทุกคนเดี๋ยวสักครู่นะครับ นู่นนะเจ้าเปียก อะไรนะเปียก เออป๊าป๊า ป๊าป๊าไปแล้ว นู่น ป๊าป๊าเขาเข้าไปนู่นแล้ว
ป๊าป๊าเข้าไปแล้วเหรอ
เอออยากเห็นอีกไหม เดี๋ยววันหลังป๊าป๊าพามาอีกนะ
ครับ
อันนี้มันฝนจะตกเลย วิ่งไปเองก็เข้าไปไม่ได้แล้ว มันต้องมีวิชาหรือว่าอะไรสักอย่างที่จะเข้าไปได้ถ้าเป็นคนมาธรรมดาอย่างป๊าป๊าเข้าไปไม่ได้หรอก นั่นน่ะป๊าป๊าจะบอกว่านั่นน่ะป๊าป๊าแท้ๆแต่ ป๊าก็เรียกเองมาเองก็เรียกป๊าป๊าได้เหมือนกัน
อ๋อ
ไปไปล้ำลาป๊าป๊าสักทีหนึ่งไหมเผื่อป๊าป๊าได้ยิน
ไปครับ
เออไปไปข้างหน้าหน่อยเดี๋ยวป๊าป๊าจะกลับแล้ว เออไปล้ำลาตรงนั้นแหละป๊าเปียก ล้ำลาตรงนั้นพอแล้วก็ออกมาเดี๋ยวป๊าป๊าไปแล้ว โอเค เดินระวังนะเปียกลูก เปียกบ้านปูน เจ้าเปียกประนมมือนะครับเหมือน สื่อสารอะไรสักอย่างนะครับผมไปพยายามต้องบอกความจริงเจ้าเปียกมันนะครับเพราะว่าต้องบอกว่าเจ้าเปียกรู้หมดทุกอย่างนะทุกคนไม่ใช่ไม่รู้นะ เจ้าเปียกรู้หมดนะครับทุกคน แต่ว่าเจ้าเปียกเป็นเด็กที่ฉลาดมากๆนะครับ ก็รอเจ้าเปียกทำอะไรเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเดินทางกลับกันละ เหมือนเจ้าเปียกสื่อสารในสถานที่แห่งนี้ด้วยนะครับ โอเคเปียก นั่งลงแล้วก็ล่ำลา อ่าพี่ๆเขาก่อนเร็วเดี๋ยว เดี๋ยวป๊าป๊าจะพากลับแล้ว อ่า bye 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 ก่อนแล้ว bye bye เออ bye bye โอเคทุกคนไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้าแล้วกันนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมแล้วก็เจ้าเปียกขอตัวลากันไปก่อน bye bye